ค่ะลำดับต่อไปนะคะ
สีลังวิโส ทะเย
สหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเล
เมตุธัมโมทะโยโยวิยทัสสะสันตุทานเสสิโนกาสวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรม